สวัสดีจ้าทุกคนพบกับผมนะครับ waygrit ก็วันนี้ก็พบกับเกม Crash Bandicoot It's About Time เรื่องราวของห้วงเวลาก็ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดซับไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับมา เดี๋ยว อี พี นี้เนี่ยเราจะมาเจอบอสเลยนะ เป็นบอส ด็อกเตอร์ Engine เดี๋ยวก่อนที่จะเจอบอสขอผมขอเปลี่ยนชุดสักแป๊บหนึ่ง ชุดไก่ดูเหมือนจะแบบว่า ไม่ค่อยจ้าบเท่าไหร่นะ อันนี้ อันนี้เท่กว่านะเหมือนเป็นอารมณ์เหมือนศิลปินอะ ศิลปินพวกจิตรกรอะไรเงี้ย ดูจากชุดแล้วเนี่ย ชุดมันเหมือนเปื้อนสีเลยนะ มา ดูแล้วน่าจะเท่แหละ ลุย เป็นบอสด่านแรกนะ เป็นบอสด็อกเตอร์เอนจิน อันนี้ อันนี้ต้องค่อนข้างที่จะต้องใช้สมาธิเยอะเลยนะบอสตัวเนี้ย
Put your freaky little hands together for
แต่ว่า ด็อกเตอร์ Engine ภาคเนี้ยมาใน รูปแบบของวงดนตรีชาวร็อกนะ มา ตาตามปกติเนี่ย ด็อกเตอร์ Engine เนี่ย จะขี่หุ่นมาโจมมานี่ใช่ไหมโจมตีใช่ไหมแต่ว่าภาคเนี้ยมาในรูปแบบของวงดนตรี อันนี้ อันนี้ต้องหมุนนะลูกน้องนะที่ที่วิ่งมานะ เออ ไปรีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น ไปไปไป ฮึบฮึบ ฮึบ เออ ไป รถ ฮึบ หมอบ เฮ้ยอ้ายตัวนัวหมุน โทษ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  ผมนัวหมุน ผมนัวตัวหมุนเขียวๆนี้ หมอบ มา หมอบ โดด หมอบ สไลด์ก็ได้ปึ๊บ นั่นแหละ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย โอ้ยเกือบไม่ทัน โดน รีบไปรีบไปเราเก็บเป็นหน้ากากปึ๊บ
No bandicoots allowed on the grounds.
หมุนเออ
The show must go on.
The show must go on อันนี้ยากขึ้นละปึ๊บ ไป ฮึบ อุ้ยฮึบ โดด หมุน นั่นแหละ เฮ้ย ฮึบฮึบ โอ้ยสมาธิสมาธิต้องมีนะ นั่นแหละ ฮึบ ไปอีกขั้นสุดท้ายแล้วมา
We'll do this the hard way.
โอ้ยากขึ้นเลยนะ โอ้โห ขั้นสุดท้ายแล้วนะฮุบ เอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ้ยทัน โอ้ตายสองรอบไปเนี่ยผม นั่นแหละ อีกสองครั้ง อะไรเออ สวยงามฮะ โอ้ทีแรกผมนึกว่าสี่ทีนะ ต้องรีบต้องรีบไป สุดท้ายสุดท้ายท้ายสุดเยี่ยมมาก โอ้โหระเบิดไปสิครับ โอ้ยรอดรอด
My beautiful creation.
เอาฮะเป็นแมปต่อไปนะ มันจะเป็น แมปไอ้นี่เป็นในธีมของโจรสลัด ไปลุย ข้างหลังมีอะไรไหมไม่มีเนาะ ไป หมุน โดด นั่นแหละ ตรงนี้ต้องระวังนะ ปึ๊บ ถ้าแน่ ถ้าเกิดว่าไม่ ไม่สังเกตนี่คือไม่เห็นระเบิดเลยนะ ไป เฮ้ย เอาเสียดาย ยอมได้ไหม พอดีเลย เป็นไรไม่ต้องยอม โอ้ เสียดาย เสียดาย ไม่เห็น ไม่เห็น อันนี้ อันนี้ยอมไปก่อน หมุน ฮึบ รอ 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 ฮึบ ไป เด้ง อืม สุดยอด นั่นแหละ โอเค มีอะไรไหม ไม่มีละ ไป ลุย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  เออ อันนี้ อันนี้ต้องรอ อันนี้ต้องรอ ตรงนี้มีอะไรไหม ฮึบ แต่ตรงนี้ไม่เสี่ยงดีกว่าเนาะ ฮึบ ไม่เสี่ยง ไม่เสี่ยง เฮ้ย ไม่เป็นไรด้วย สุดยอดเช็คพอยต์ สวย ยังไงตรงนี้ ลงไหม ลง ขึ้น ลง อ๋อ จะได้เนี่ย อันนี้ต้องหมุนนะ มันอยู่สองฝั่งอะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว พลาด ฮึบ ฮึบ โอ้โห อีกแล้ว นั่นแหละ ผู้บลักกะ สไลด์สไลด์ตูด ทางนี้ไปได้ส่งทางนะ เดี๋ยวผมขอ ไปทางนี้ก่อนดีกว่านะ โอ้ยเกือบไปนะเกือบตกน้ำละไป ลุย ลุย อืม เดี๋ยวแท่นยังไม่มาแท่นยังไม่มา ฮึบสวยงาม โดดโดดดึงดึงดึง โอ้ยเกือบไป ตรงนี้ตรงนี้ต้องกลับ ต้องกลับไปเอากองก่อน อุ้ยเกือบไป ไม่ทันไม่ทัน โอ้ยหาเอ้ยไม่ทันนี่ เออไม่ใช่ไม่ทันนี่ไม่ถึงไม่ถึง โอ้แอดเสียดายเลยนะ แอดเสียดายจัง นั่นแหละ ยังไงยังไงปุ๊บ มันแน่ ปุ๊บ เอาอีกแล้ว โอ้ตรงนี้ผมตายบ่อยมากเลยนะถ้าเล่นช่วงที่เล่นน่ะตายบ่อยมากช่วงเนี้ยตรงเนี้ยตายบ่อยๆ ถ้าเกิดว่าไม่ถ้าเกิดว่า ไม่ไม่ไม่โลภกล่องนะ มันก็จะผ่านเลยแหละมันจะผ่านแบบ ง่ายดาย กระโดดไม่กระโดดไม่ตรง ถ้าเกิดว่าเรา เราแบบว่าเราโลภกล่องเนี้ยมันก็จะตายบ่อย แต่ว่าผมนี่ติดติดไปที่โลภกล่องนะ เดี๋ยวไปก็ไป ปึ๊บ โลภโลภมากลาภหาย อุ้ยเกือบไปนะ ตอนนี้พลังเหลือเท่าไหร่ละชีวิตเหลือเท่าไหร่เหลือสี่แล้วไป ลุยลุยเอากล่องไหม <laughs> กดผิด กดผิดตลอด อึ๊บ อึ๊บ ปวดเฮดเลย ปวดเฮดเลย เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยผม เกิดอะไรขึ้นกับผมเนี่ย ปึ๊บ อ่า นี่ต้องเล็มเล็ม เล็มเล็ม ได้ไหม เล็มเล็มได้ไหม โอ้ย ไม่เล็มละ ดูแล้วดูทรงแล้วน่าจะยาก อึ๊บ โดดหลบกัน นั่นแหละ อันนี้ยากนิดนึงนะ อุ้ย ยากอยู่นะ อึ๊บ อึ๊บ ต้องกลับ ต้องกลับไปเก็บสินะ อึ๊บ โดด สวย ลง ฮึบ นะเฮ้ What อุ้ย เกือบ เกือบไป เกือบไป โห เสี่ยว เสี่ยวนึกว่าจะไม่ถึงซะอีกนะ <laughs> โดด นั่นแหละ ฮึบ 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 ฟูซะ สวย นั่นแหละ โอเค ได้เพชร มาเพชรเฉยๆ มาเพชรจากกล่อง ไป ลุย อึ๊บ เออ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย นั่นแหละ ฮึบ นั่นแหละ ยังไงเอ่ย สวย จะได้ไม่ต้องเกะกะ <laughs> จะได้ไม่ต้องเกะกะ ฮึบ ไป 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 เช็ค สวย โอ้ย เกือบโดนระเบิด อืม จะโดนเลย ฮึบ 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 โอ้ รอบนี้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เพชร แล้วก็กล่องไม่ครบ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าครบ เก็บครบทุกอย่าง เราก็จะได้ชุดโจรสลัด ชุดโจรสลัดไว้แต่งแบบหล่อเท่หล่อเท่นะ ก็เดี๋ยวจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ โอ้โห ต้องบอกเลยเลยว่าลุ้นระทึกมาก ก็ประมาณนี้เด้อ ก็ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดซับไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ waygrit ขอตัวลาไปก่อนทุกท่าน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย